ในการนี้พระราชทานผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์ประเภทผ้าบาติกแก่ผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยและผู้ชนะเลิศจากการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายสิริวชิราภรณ์และงานหัตถกรรมระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งทรงออกแบบผ้าลายพระราชทานนี้เนื่องในโอกาสที่ทรงได้รับการถวายปริญญาศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาศิลปะการออกแบบพัตราภรณ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ทรงศึกษาค้นคว้าลวดลายที่ปรากฏในศิลปกรรมไทยและผืนผ้าโบราณที่เป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์สะท้อนวิถีชีวิตวัฒนธรรมและธรรมชาติของประเทศไทยนำมาทรงออกแบบต่อยอดให้โครงสร้างลวดลายร่วมสมัยเป็นสากล หากยังคงสื่อถึงเอกลักษณ์อันงดงามของชาติ ประเภทผ้าบาติกลายที่หนึ่งประกอบด้วยลายดอกพุตานลายหัวใจดอกพุตานลายมยุรสิริลายม้าและลายขอเจ้าฟ้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนลายที่สองประกอบด้วยลายดอกพุตานลายหัวใจดอกพุตานลายช่อดอกพุตานลายมยุรสิริลายม้าลายขอเจ้าฟ้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งลายพระราชทานลายที่สองนี้เพิ่มลายช่อดอกพุตานเป็นช่อลายที่ประกอบขึ้นด้วยดอกพุตานห้าดอกเรียงไล่ขนาดจากใหญ่ไปถึงดอกยอดในรูปทรงหยดน้ำทรงพุ่มซึ่งเป็นรูปทรงลายโบราณที่ปรากฏในภูมิภาคต่างๆหลากหลายอารยธรรมสันนิษฐานว่าแพร่กระจายจากเปอร์เซียผ่านเส้นทางสายไหมทั้งทางบกและทางทะเลสู่ดินแดนเอเชียตะวันออกและเอเชียอาคเนย์มักใช้เป็นองค์ประกอบของลายต้นไม้แห่งชีวิตหรือ Tree of Life จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติจากหน่วยงานต่างๆอาทิกลุ่มศิลปาชีพทอผ้ายกไหมเมืองนครและกลุ่มสมาชิกศิลปาชีพปักผ้าแบบโบราณที่สนองพระราชสวนีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจัดทำเครื่องแต่งกายในการแสดงโขนของมูลนิธิศิลปาชีพการแสดงผ้าลายไทยอัตลักษณ์ภาคใต้ผ้ายกนครผ้ายกนาหมื่นศรีจังหวัดตรังและผ้ายกภูมิเรียงจังหวัดสุราษฎร์ธานี ศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติชุมพรแสดงการผลิตผ้าไหมที่ได้รับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทยตรานกยูงพระราชทานสีทอง วิทยาลัยศิลปหัตถกรรมนครศรีธรรมราชแสดงงานช่างสลักช่างแกะช่างเขียนช่างรักช่างปั้นซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้เครื่องถมและช่างสิบหมู่ของจังหวัดนครศรีธรรมราช มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีแสดงการทอผ้ายกลายราชวัตรโคมซึ่งเป็นที่นิยมแพร่หลายและเป็นทักษะความชำนาญของช่างทอในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ก่อนเสด็จกลับทอดพระเนตรการแสดงหนังตะลุงหนังวาทีทรัพย์สินโดยนายวาทีทรัพย์สินทายาทศิลปินแห่งชาติและลูกศิษย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชผู้สืบสานและถ่ายทอดภูมิปัญญาการแสดงหนังตะลุงของนายสุชาติทรัพย์สินศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงพื้นบ้านปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับรางวัลชนะเลิศการประชันหนังตะลุงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในงานประเพณีบุญศาสตร์เดือนสิบติดต่อกันสามปีซ้อน หนังตะลุงเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ทางด้านศิลปะการแสดงของภาคใต้ที่อนุรักษ์สืบสานต่อกันมายาวนานนับร้อยปีและสันนิษฐานว่าได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอินเดีย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานตะกร้าสิ่งของแก่ญาติเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายมูฮัมหมัดสารติพิมุกรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบตำรวจโทเกียรติศักดิ์สนขาวสิบตำรวจโทปองพลสมอินอ้อยสิบตำรวจโทจิรเมธจันทรเพชรและสิบตำรวจโทขจรศักดิ์คงเดชเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายนำรถจักรยานยนต์ประกอบระเบิดแสวงเครื่องมาจอดบริเวณข้างกำแพงรั้วฐานหมวดเฉพาะกิจหน่วยปฏิบัติการพิเศษนราธิวาส สี่สิบเอ็ด หน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านดุซงยอหมู่ที่หนึ่งตำบลดุซงยออำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาส ต่อมาได้เกิดระเบิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลยะลาสิริรัตนรักษ์อำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลา นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่ทั้งสี่คนรวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ